นี่คือใต้เมนนะครับ ตรงนี้เป็นจุด point หลัก นั่นก็คือปล่องที่ขี้เถ้าลงมานะครับ ป้ายเลยนะครับ มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ มันหลอกกูหน่อยได้โปรด มันหลอกกูหน่อย เจอแล้วนะครับ เจาแม่ของเรา อาจเป็น เพราะเรา คู่กัน มาแต่ชาติไหน จะรักเธอตลอดไป เป็นลมหายใจ ของกัน และกัน อุ้ย เจ้าแม่จะโกรธหรือเปล่าวะ ความกลัวคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง พี่หมื่นจ๋า มาหาอเจ้าด้วยนะจ๊ะ ขอร้องอ่ะ วันนี้ มานอนเป็นเพื่อนอเจ้าหน่อยอเจ้าต้องนอนในเมนคนเดียว เรือแม่ตะเคียนนะครับที่เขาล่ำเขาลือกันถึงความเฮี้ยน บางเจอผียืนอยู่ละแวกนี้กลางวันแสกๆผี วิญญาณสัมภเวสี มาหักคอ มันคือใต้เมนนะครับ นี่คือใต้เมนนะครับ ตรงนี้เป็นจุด point หลัก นะครับ ที่คนมักจะเจอนู่นเจอนี่ อ๋อ อันนี้ก็คือปล่องนะครับ ที่ทะลุมาจากเมนนะครับผม เห็นไหมครับ เห็นรูข้างบนนั้นไหมครับ เห็นไหมครับ นั่นก็คือปล่องที่ขี้เถ้าลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ ข้าพเจ้าบอกได้เลยนะครับ ว่าทุกๆคน ไม่ช้าก็เร็วนะครับ จะต้องมาสถานที่แห่งนี้ เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องกลัวเมน เมนคือบ้านหลังสุดท้ายของทุกๆคน นะครับ เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องกลัวมันดีกว่า นี่จอมปลวกที่พูดถึงใช่เปล่า โหพระเจ้าอลังการมากนะครับ อยากจะบอกนะครับถึงผู้ดูแลนะครับว่าตรงนี้นะครับมันก็คือสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะครับ จอมปลวกนะครับ มีผลนะครับต่อโครงสร้างอะไรบางอย่างเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำไมเราต้องกลัวปลวกด้วยไม่เข้าใจเลย ความเชื่อผิดๆที่มีมาตั้งนานว่าที่เขาตั้งไว้ว่าให้เราไม่ยุ่งกับจอมปลวก เพราะเป็นกุศโลบายของคนสมัยก่อน ให้เราไม่ฆ่าสัตว์ ขี้เถ้าป้ายตาจะเจอผีเหรอ ต้องจัดซะหน่อยแล้วยี่ไม่ได้แล้วนะครับ โบราณบอกว่าถ้าเอาขี้เถ้าเผาศพป้ายตาจะเจอผีกองมหึมาแบบนี้บอกตรงๆนะครับ คงเห็นเยอะเลย ดูนะครับ สักหน่อยนะครับ ขอเลยนะครับ ขอ นะ กูจะเป็นตากุ้งยิงหรือเปล่าวะเนี่ย เห็นนะครับ เห็นปะวะ นะ ป้ายเลยนะครับ ผี วิญญาณ สัมภเวสี โอปปติกะ ถ้ากูลืมตาขึ้น ได้โปรดมาหลอกกูหน่อย มาให้หมดเลยนะ ตัวไหนบ้างที่เคยหลอกชาวบ้าน ที่ทำให้ชาวบ้านกลัวนะ มาให้หมดเลยนะ5 4 3 2 1 ทาไปแล้วนะครับ ถ้าพรุ่งนี้ตากุ้งยิงนะครับ ก็บอกได้เลยว่าส่งยาให้ด้วยนะ ผี วิญญาณ สัมภเวสี ได้โปรด มาหลอกกูหน่อยนะครับอ่ะ ตรงนี้ที่คนเขาบอกว่าเห็นผีกันนะครับ เฮ้ย เสียงอะไรขยับมาจากข้างบนวะ ผี วิญญาณ สัมภเวสี ทุกตัว ที่หลอกหลอนชาวบ้าน ทุกตัวเลยได้โปรด มาหลอกกูหน่อย นี่ไง กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่มีผู้คนพบเห็นเหตุการณ์ประหลาดมากมายนะครับ มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ มีผู้คนนะครับเคยพบเห็น นะครับหญิงสาวแต่งชุดโบราณ นุ่งสบายสีส้ม เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่า จะมาจากไหนนะครับ ต้องพิสูจน์กันนิดนึงนะครับ เจ้าแม่ แท้จริงแล้วเจ้าแม่ไม่ได้หลอกคนใช่ไหม เจ้าแม่ครับ ไม่ใช่เจ้าแม่ใช่ไหมครับ ที่หลอกผู้คน เจ้าแม่ออกจะสวย ออกจะใจดี ไม่ใช่เจ้าแม่หรอกนะ คบฉันไว้เหมือนเป็นเพื่อนช่วยเตือนเพศภัย ทุกเมื่อใดปลอบใจร้องไห้คราวใดจะคอยเช็ดน้ำตา ปรารถนา เวียนวน ตามภาษา ของคนเคยเคียง จึงร้องเรียน เวียนแววนทนแม้จะถูกยาม เจ้าแม่บอกกูอยู่ของกูดีๆมายุ่งกูทำไมเนี่ย บนศาลานี้นะครับ ที่เขาบอกว่า เคยเห็นมังกรโคโมโด อาลีบาบาจงเปิด ในนี้นะครับมีปริศนาอยู่ประมาณ4จุดวันนี้ข้าพเจ้าก็อดดากอนมังกรสู้ผีขาลุย 4G เตะผีกระจุยกระจายนะครับจะไขปริศนาทั้ง4จุดนั่นเองว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ มันหลอกกูหน่อยได้โปรด มันหลอกกูหน่อย ได้โปรดมันหลอกกูที ยัดแค่ น่ากลัวกว่าผีก็ไอ้ถังนี้แหละครับทุกคน หนอนยิบยับยิบยับเลยนะครับ โอ้โหพิซซ่าหน้าฮาวายเอียน ไหนใครสั่งพิซซ่ากินครับ ยิบยับยิบยับเลยนะครับผม สาเหตุนะครับที่เขานะครับต้องสร้างเป็นต้นไผ่นะครับ ขึ้นมาไว้ตรงหน้าเมรุนะครับ ตรงนี้สาเหตุนะครับที่ทำไมเขาต้องสร้างเป็นต้นไผ่นะครับ เพื่อที่จะกั้นอาณาเขตนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลนะครับที่พี่ก๊อตได้ยิน แล้วก็นั่งคุยกับท่านเจ้าอาวาสนะครับ สาเหตุนี้นะครับเขาต้องการที่จะกั้นอาณาเขต เพราะว่าผีมันลุกล้ำแดนคนมันหลอกหลอนผู้คนในบริเวณศาลาแห่งนี้ ท่านจึงสร้างเป็นกุศโลบาย เพื่อที่จะกั้นภพภูมิและก็เขตแดน ระหว่างผีและมนุษย์ แบ่งแยกให้ชัดเจน เนื่องจากว่าสถานที่แห่งนี้ศาลาการประเรียนแห่งนี้นะครับ ใช้หลังคาเดียวกัน ระหว่างศาลาการประเรียนและเมรุ มันจึงดูภายนอกเหมือนลักษณะของเมรุขนาดใหญ่ จึงทำให้เกิด เรื่องราวต่างๆนานา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผล แต่เสาไผ่เหล่านี้เอาผีไม่อยู่ โลงศพนะครับ ไม่ใช่สิ่งน่ากลัว ทำความเข้าใจกันด้วยนะครับผมนะ ช้าเร็วทุกๆคนก็ต้องเข้าโลงนะครับ ตรงนี้นะครับบอกได้เลยนะครับ ยศและลาภหายไปไม่ได้แน่ เหลือไว้แต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน ร่างของตนเขายังนำไปเผาไฟนะครับผม ขอซ้อมก่อนได้ป่ะ ซ้อมก่อนนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งนะครับข้าพเจ้าก็ต้องอยู่ในนี้เหมือนกันนะครับ ว่า ช้าเร็วทุกๆคนก็ต้องอยู่ในโรงนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันทำบุญนะครับ ในการบริจาคโลงศพนะครับ ให้กับศพไร้ญาติ ตามมูลนิธิต่างๆนะครับ แล้วก็ตามวัด ซึ่งตรงนี้นะครับบอกได้เลยว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ ยศและลาภหายไปไม่ได้แน่ เหลือไว้แต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน ร่างของตนเขายังนำไปเผาไฟ ฝากไว้ด้วยนะครับ มันหลอกกูหน่อย ผีตัวไหนที่หลอกคนได้โปรดมันหลอกกูหน่อย นะครับ เดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะครับว่าสภาพนะครับผมเทพนมลงจำปานะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับขอบอกก่อนนิดนึงนะครับขอชี้แจงก่อนนะครับว่าสถานที่แห่งนี้นะครับนะการที่พวกเรานะครับมาเล่นนะสถานที่แห่งนี้นะครับไม่ใช่เป็นการลบหลู่หรือดูหมิ่นหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะทุกๆคนช้าหรือเร็วนะครับ ล้วนต้องมาณสถานที่แห่งนี้ทั้งสิ้นนะครับแต่ ทำไมถึงมีผู้คนนะครับบอกว่าเจอผีนะครับในบริเวณที่แห่งนี้ทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องที่เราควรจะต้องมากลัวนะครับนะมันคือเมรุเอาไว้เผาร่างเผาศพ นะครับอย่างที่ข้าพเจ้าบอกนะครับว่า ไม่สมควรนะครับที่จะกลัวกับสถานที่แบบนี้เลยนะครับไม่มีดราม่านะครับข้าพเจ้าขออนุญาตเจ้าอาวาสเรียบร้อยแล้วนะครับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างบนโลกใบนี้นะครับล้วนมีคำตอบอยู่แล้วทั้งสิ้นอยู่ที่ว่ามนุษย์เรานั้นจะเลือกไปในทิศทางใด ใจเย็นๆ ทุกๆคนรู้ไหมครับว่าหลังจากที่ข้าพเจ้าได้เปิดเมรุนะครับมันทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกหดหู่ มันทำให้เรารู้ว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับทุกวันนี้นะครับเราต่อสู้แข่งแย่งชิงดีชิงดีชิงเด่นกันไปเพื่ออะไรท้ายที่สุดแล้ว เราก็ต้องมาอยู่ในนี้กันทุกคนทั้งนั้น แม้กระทั่งตัวข้าพเจ้าเองนะครับการมาของข้าพเจ้าในวันนี้การเปิดเมรุของข้าพเจ้าในครั้งนี้ไม่ได้เป็นการคึกคะนองไม่ได้เป็นการลองดีไม่ได้เป็นการพิสูจน์อะไรใดทั้งสิ้นนะครับแต่มาเพื่อที่จะทำให้ทุกๆคนรู้ว่าที่แห่งนี้มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกๆคนคิดในห้องนี้นะครับ เขาบอกมันว่าเจอนู่นเจอนี่ นะครับเจอนั่นเจอนู่นเต็มอะไรไปเต็มไปหมดเลยนะครับ สุดท้ายของชีวิตทุกคนก็ต้องมาที่นี่ถูกครับ ใครตอบได้บ้างเอ่ย กางเต็นท์เรียบร้อยนะครับ เมนโอ้โหเก่งมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ยาวๆไปเลยอยู่ที่ประเทศไทย กลัวแบตหมดกระทันหันอ่างทองบ้านผมเลยในเมนขอบคุณมากครับ นะ โอ้โห โว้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  ผี วิญญาณ สัมภเวสี เด็บโปรด ในเมนไม่มีโอ้โหในเมนจะเอาที่ชาร์จมาจากไหนครับ นะ ผี วิญญาณ สัมภเวสี เด็กโปรดมาหลอกกูหน่อย นะครับ ใครอยากฟังเรื่องผีมั่งกดหนึ่งเลยนะครับ สลักชื่อก็อดดากอนที่หน้าประตูเมนเลย โอ้โห หนึ่งรัวๆเลย ผีวิญญาณสัมภเวสีถ้ามีอยู่ในนี้จริงนะครับนะได้โปรดมานั่งฟังกูเล่าเรื่องผีด้วย God Dragon CR God Dragon ความกลัวคือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นเอง น่าจะพกพัดลมใส่ถ่านมาด้วยนั่นนะดิ เฮียร้อนชิบหายเลยนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่า ครับเจ้าไอ้เหี้ยแสงแสบตามา อ๋อช่วยด้วยอ๋อโดนแสงไม่ได้กูเป็นแวมไพร์ อันนี้ละลายนะครับ เดี๋ยวละลาย คลิปนี้ไม่ค่อยน่ากลัวแต่ฮาดีเราไม่เน้นน่ากลัวนะครับเพราะ นะ ข้าพเจ้าต้องการที่จะปิดตำนานเรื่องผี ไม่อยากให้คนนะครับต้องมาวิตกกังวล กับผีในศาลานะครับในศาลาการประเรียน จนทำให้ชาวบ้านเขาไม่กล้าที่จะเข้ามาทำบุญกันมันไม่ใช่นะครับอันนี้บอกได้เลยนะครับว่ามันไม่ใช่ถูกปะ ทุกอย่างอยู่ในความสงบนะครับ ง่วงครับเมื่อกี้หลับไปนิดนึงนะครับผม นะพอดีน้องวอเข้ามาก็เลย ตื่นครับ สวัสดีครับ หลับไปหน่อยนึงนะครับเมื่อกี้นะครับ ที่สถานที่แห่งนี้นะครับไปแล้วแต่ว่าอย่างที่ข้าพเจ้าบอกนะครับว่าข้าพเจ้าคนเดียวนะครับอาจจะ ทำอะไรได้ไม่เยอะนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับทุกๆคนนะครับสามารถที่จะช่วยกัน นะครับทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล นะครับให้กับทุกดวงวิญญาณนะครับที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับเพราะบางที ทุกดวงวิญญาณนะครับไม่มีใครอยากอยู่ตรงนี้หรอกครับแต่เนื่องจากไม่มีพลังนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกๆคนนะครับสามารถที่จะ ช่วยกันได้นะครับ ทำไมเหงื่อออกร้อนร้อนครับตรงนี้มันอับนะครับมันเป็นเมนนะครับผม <laughs> นะเรานอนหน้าเมนนะครับเพราะข้างในสกปรกมากเลยนะครับนะ หน้าเมนนะครับที่เขาว่าเฮี้ยนนักเฮี้ยนหนา หน้าเมนที่เขาบอกว่าเฮี้ยนนักเฮี้ยนหนา เจอก็อดดากอนเข้าไป ผีแม่งหายหมดเลยเว้ย สักพักหนึ่งนะครับก็ต้อง ทำการเก็บของนะครับแล้วก็ ช่วยกัน อาจจะเก็บกวาดสถานที่แห่งนี้นิดใครที่บอกว่าเห็นผีนะครับที่ณวัดบ้านแกนะครับ ให้ทุกๆคนนะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้หน่อยว่า ไหนผีพี่ก๊อตเขานอนคนเดียวนะครับหน้าเมนนะครับ นะในเมนด้วยนะครับเข้าไปเล่นด้วยเมื่อกี้นะครับ นะทั้งคืนยันเช้า ไม่ใช่ผ่านไปผ่านมาเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก่อนที่เรานะครับจะกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างถ้าทุกๆคนได้ยินเสียง หรือได้กลิ่นอะไรก็ตามไม่ว่าที่ไหนหันไปดูเลยกั้นกัดฟันกั้นใจและหันไปดูเพราะบางครั้งเสียงที่เราได้ยิน กลิ่นที่เราสัมผัส มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้หรือเป็นผีจริงๆนะครับจงจำไว้หนึ่งอย่างว่า ผีทำอะไรคนไม่ได้ นะครับ ตรงนี้ฝากบอกเลยนะครับนะ สิ่งที่มันต้องการนะครับก็แค่ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับที่เราจะอุทิศไปให้แค่นั้นเองนะครับจำได้ใช่ไหมครับสิ่งที่พี่ก๊อตดากอนสอนก็คือต่อให้ผียืนจ้องหน้ากับเรากัดฟันแล้วบอกไปคำเดียวว่าเดี๋ยวกูทำบุญไปให้ รับรองครับผีไม่ได้ต้องการหลอกเรานะครับผีไม่เคยต้องการหลอกคน ไม่ว่าผีอะไรก็ตาม นะครับสิ่งที่ผีต้องการนั่นก็คือส่วนบุญส่วนกุศล ตรงนี้สำคัญกว่า CR God Dragon คืออะไรครับความกลัวคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองหลังจากนี้นะครับจงอย่ากลัวถึงผีที่วัดบ้านแกอีกต่อไปกลับมาเถอะครับกลับมาทำบุญกันทำไมเราต้องไม่ทำบุญเพราะเรากลัวผีมันไม่ใช่ถูกไหมครับใครเห็นด้วยกับพี่ก๊อตบ้างเอ่ยกดหนึ่งเลยนะครับทุกๆคนจิตอ่อนจิตแข็งไม่สำคัญอย่าให้ดวงมาพันธนาการชีวิตพวกคุณทุกคนด้วยคำว่าคุณเกิดวันนี้เวลานี้เดือนนี้พศนี้นักกษัตริย์นี้แล้วคุณจะเป็นคนธาตุนี้ธาตุนั้นแล้วคุณจะเป็นคนที่ต้องกลัวผีไปตลอดชีวิตเพราะผมเคยเป็นเด็กที่กลัวผีที่สุดในโลกมาก่อนถึงขนาดที่ว่าเยี่ยวรดที่นอนเพราะไม่กล้าลุกไปเข้าห้องน้ำทั้งๆที่เปิดไฟสว่างโล่ในห้องนอน ในบ้านของตัวเองตรงนี้นะครับทุกๆคนสามารถที่จะมีความกลัวไปพร้อมๆกันได้เพราะตราบใดก็ตามที่ใจคุณพร้อมที่จะเอาชนะพร้อมที่จะก้าวข้ามความกลัวทั้งหมดทั้งมวลคุณสามารถที่จะหลุดพ้นออกจากพันธนาการที่เรียกว่าความกลัวบ่วงมรณะอันนี้นะครับทุกๆคนสามารถที่จะหลุดพ้นได้ทั้งสิ้นและไม่ใช่แค่นั้นมันรวมไปถึงทำให้ทุกๆคนเอาชนะต่ออุปสรรคนะครับที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคต่อหน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามที่มากระทบกระเทือนหัวใจและจิตใจของทุกๆคน ก็จะมีความกล้าที่จะต่อสู้ไม่ได้ต่อสู้กับผีต่อสู้กับผีไปแม่งไม่มีประโยชน์เลยสัตว์นะจริงๆครับชนะผีไปแล้วได้ไงใครออกโล่ให้กูใครออกประกาศนียบัตรให้กูนะครับไม่มีนะครับแต่ถ้าเราต่อสู้กับอุปสรรคได้แล้วก็ เราจะสามารถก้าวข้ามผ่านพันธนาการแห่งความกลัวคุณจะสามารถต่อสู้กับหน้าที่การงานที่เข้ามาต่อสู้กับหัวหน้าที่เคี่ยวเข็นต่อสู้กับเพื่อนต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมตรงนี้ฝากบอกไว้ด้วยนี่คือจุดประสงค์นะครับของการทำเพจ God Dragon มังกรสู้ผีขาลุย 4G เตะผีกระจุยกระจายข้าพเจ้าไม่ได้ต้องการสู้กับผีเพราะมันไม่มีประโยชน์แต่สิ่งที่ข้าพเจ้าทำทั้งหมดสิ่งที่ข้าพเจ้าเสี่ยงต่อโจรขี้ยา สัตว์ร้ายงูเงี้ยวเขี้ยวขอทั้งหมดทั้งมวลเพราะข้าพเจ้าต้องการที่จะให้ทุกๆคนก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของคำว่าความกลัวเมรุที่น่ากลัวที่สุดอันดับหนึ่งนะครับของประเทศไทย เช้าแล้วนะครับทุกๆคน เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นกเนิกร้องแล้วนะครับพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ไปเราไปบนนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราไป
ท้ายนี้นะครับข้าพเจ้า God Dragon นะครับก็อยากจะฝากบอกว่านี่คือภพภูมิของมนุษย์ ผีทุกตัวนะครับไม่มีสิทธิ์พังงาดจงอย่ากลัวผีไปใหญ่นะครับเพราะว่าแท้จริงแล้วบางทีนะครับคนอาจจะน่ากลัวกว่าผีอีกก็ได้ใช่ไหมครับผมนะส่วนที่นี่นะครับก็น่าจะไม่มีผีอีกแล้วนะครับ God Dragon มานอนคนเดียวนะครับ ในเมรุมาแล้วทั้งคืนนะครับโปร่งโล่งสบายนะครับนะมาทำบุญกันเยอะๆนะครับ